สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 825 สอบถามค่ะ เคยส่งมาตรา 33 180 เดือน แล้วส่งต่อมาตรา 39 ได้ 48 เดือน ถ้าหยุดส่งจะได้เงินบำนาญเป็นมาตรา 33 อยู่ไหมคะ คือถ้าจะถามให้ถูกต้องเนี่ยต้องถามว่าถ้าหยุดส่งเนี่ยสถิติในช่วงที่เป็นมาตรา 33 ยังถูกนำมาร่วมคิดบำนาญด้วยหรือไม่ คุณต้องถามแบบนี้นะครับคำตอบก็คือยังร่วมอยู่นะครับ โดย ในส่วนของจำนวนเดือนนั้นร่วมทั้งหมด และในส่วนของฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย ร่วมด้วย 12 เดือนนะครับ แต่ถ้าคุณมาถามว่าจะได้เงินบำนาญเป็นมาตรา 33 อยู่ไหมคะเนี่ยแสดงว่าคุณยังเข้าใจไม่ถูกต้อง มาตรา 33 กับมาตรา 39 ไม่ได้แบ่งแยกกันครับ การคิดบำนาญสถิติทั้งหมดรวมกันนะครับ ซึ่ง 2 ตัวแปรอย่างที่ผมบอกครับจำนวนเดือนมีเท่าไหร่ก็รวมกันทั้งหมด ส่วนฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย มันก็คือ 60 เดือนสุดท้าย 60 เดือนสุดท้ายมีฐานอะไรบ้างนะครับ ถ้าคุณเอามาตรา 39 มาไว้ช่วงสุดท้าย แต่มันไม่ถึง 60 เดือน มันมีอยู่ 48 เดือน ก็แสดงว่าต้องไปหามาอีก 12 เดือน แล้ว 12 เดือนจะไปหามาจากไหน ก็ต้องหาของที่เก่ากว่านั้น ซึ่งมันก็อยู่ในช่วงท้ายของมาตรา 33 นะครับ อีก 12 เดือนรวมเป็น 60 เดือน 12 กับ 48 นำมาบวกกันทุกตัวแล้วหารด้วย 60 นะครับ ก็จะได้ฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายนะครับ ดังนั้นถ้าเปลี่ยนคำถามว่า ถ้าหยุดส่งสถิติในช่วงที่เป็นมาตรา 33 ยังจะนำมาร่วมคิดบำนาญด้วยหรือไม่คำตอบก็คือ ยังร่วมคิดอยู่ โดยจำนวนเดือนร่วมทั้งหมด และฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย ร่วมด้วย 12 เดือน ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ และขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใน EP ถัดไป สวัสดีครับ